ทุกคนเมื่อหนึ่งเปืาเผาอีกแล้วเบื่งติบขุดมเกือบบูดายพนชักระพายเลยกระพายจาเยไม่ไม่ทน แมัยนยังนะปอนจานเป็นอย่างก่อนเขาเขาโอ้ออปลาบุยนยปะปลาบ่นเต้ใ,ใหญ่หปลาอโอ้ปลาลายเลยว มันจะป่า,ากระทินนี่ทุกุลตุ่มักก็ป่าไปเลยมั้ย ยเหนเนี่ยหเดิมนขึ้นมาจะแตกเพื่อนลักทุยขึ้นมากเหรยขึ้นมาเหียมันขึ้นมากเหียนะทุยเหี้ยทีไนไปไหนไปเล่เจ้ตัดอะไรฮะวันนี้ตัดอะไรอ่างง นี่ไม right. like ่ถ right, okay. ัง mm นี hmm. ่ไม่ไม like ่ตายก็ไ işte ด้วพี uh ่นี่มันจังไงเนเลือไม่เป็นไม่ตายมันแข็งมันสบลอกขาตำลอมันไม่เป็นันไจงอน่แลอไม่นีชว่านแหละนี่้พี่นี่นี่นั่นลำนึ่นี่เนอนั่นนี่ตองเอาเาเปยังผัดใหม่ยังมันจะบกเขาเปลาเาเปากัได้ไไป thôi nó thọt thôi nó đi thôi thôi mà thôi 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 Đi này thôi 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 Ô sao bay đi vô bên bờ. Tóm lại tóm lại. Ô. ờ. Ừ. Đi ở nơi đây được. bên đây đây. Ờ. Ui. Ờ. Ờ. Khắc lại khắc lại. khắc lại. ตอบเลยเพื่อไงูหจริงยังกามาดูนตัวอีแอมเพื่อเบิดามาเจอตัวีย่ทุนแมีหมูข้างล่ังตอบไปตามก็ได้ยมาจังไหนเผื่อมาจังไตอบมันต้องมามจความกันอีกไงขื่อ กระจเยี่ยตัเยี a, ่ยชมต่อปนีกอยู่บนุทนาีกใส่บยังใหมอง่แบบเราไล่จจจ่่งขืนเ้เป็นขบูคัวช่องคำมันใส่ะคำจมอย่างเดียวเลยโอ้โหคุยกระจายเี้ย ตสมอเพื่อนแพ่งเคยใจนักดีบัตุ้ยภ <c oughs> ี่นเป็นังไม่พนตอนนี้เรา่วนพักพอย่ยายงาาาเงี้ยชวนผ้าพอได้ยังผ้าเลยขามโลรดขึ้นเองเด้บน้าไห้เลยเน่้อาจานเิ็นขึ้นเผาผัดปกๆลงมันนี่บังอาจารย์ขึน้นกบเผา ชวนปะาพนผู้าตเพื่อมาไล่ลขาแต่วันแต่รประเทศนแต่ว่านายญาตเพิ่งบุคคลเห็นเอเอราผัวผัวไปต่างประเทศนอกเลยไปพั่งเออพวกฝรั่งไปเลยญาตเพ่อนยูกฝนาแต่ว่านาตาบุนแต่ว่าเพนวันชวนนี่เป็นเป็นกองเผินได้

Hồn uh, lùi lùi Không cái hả có lùi à. Như à. đây là Thế là bộ mà cái bây, bây nào ơi Tuần đấy Nói này นี่นเกิ่อาหนำกเ้านำอ,อเอ,อ,ไไเอน,นขวด,ดเทุกางา,า,ออการะขึ้น,น,ไ,นไ,ไป้น้นไป้นน้นไปนไปข้นนน่นน้นน้ไปไ พาเวพ่อก็ตายยูไปนี่ไอ้จไปอยูขวามันหลว่ามนเไปเบิ่งพี่น้องต้นมะพร้าวมาวันแก่หรือันอ่อนไปไปต้นนี้ผมบออกแก่แก่แล้ว้นนอต้นนี้จะว่าหรือเป่ต้นนี้จะว่านมองข้าวเนาะ bây giờ đây, luôn lo lụn bằng, bây giờ khởi này đấy khởi đẩy bà à, xem như là bây nóng hên nè, không biết tùy chắc chết bây rồi chứ chẳng hên bỏ mạng mạng nguồn tả vì bởi người กบกยันเดือได้หนิได้เป็นได้มางุนปลากินได้เนาะปตายตรงม้าจังวะมูเป็นหมาอย่างุเดชจานเป็นมัดเป็นมัดเมีดอยู่มีหนูกะแทมีตเรน เมื่อกี้นี่ก็ว่าก็หม,มูเมื่อกี้แตกๆๆหม้อใส่หมูใส่บังคำมันใส่ทะเลกับหเป็นแซงเผากระเล็กกระเลักกระเลักอะไรมาเร้อมาเาด้อภูริยาขึ้นเองเน๊ย ป่าทึบ่อนก็เหลียวดกดีมากเลยเนาะเจ้าหนุกมันยังบุกินแดนตายอยูเนี่ยเจ้าหมาเหี้ยวะโอ้จักเลย Ng lịch vinh học bùn nha chát kè chưa bên sang y phong sang nhao quang nam vinh học tây chinh hay thang nhao chưa kèn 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 เห็ดก <g idity> ักคงดีหนามเกิคือ่้านหนาเลยก็จะบอกมีเพอน่ทางไม่เงี่ววเพ่ความนักควาเป็นยางชือเลยขาดอะไรพี่น้องเลยหากินธรรมชาตินี่กเขากินได้ผู้คนเขไปไหน mình sẽ tôn mã tôn mã có bớm được với đàn người